ช่วยกันนะครับในเรื่องการทำงานซึ่งค่อนข้างดีไพ่ใบนี้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จที่นะครับเปี่ยมล้นด้วยสติปัญญามีที่สำคัญเขาควบคุมอะไรครับควบคุมสิงโตสิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายเป็นเจ้าป่าเขาจะนำสิ่งดีๆมาสู่ชาวราศีธนูนะครับมันเลยเกิดความเครียดมากแต่สุดท้ายแล้วนะครับท่านจะมีเงินเข้ามานะครับเป็นถึง10เหรียญนะแต่ว่ารอเวลาอุ๊ยนะครับในเรื่องของเรือนภพความรักนะถ้าผมมองว่าในเรื่องคนโสดนะครับมีโอกาสได้เริ่มต้น ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีธนูที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมจะขอเปิดไพ่พยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักของชาวลัคนาและชาวราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ไพ่นะครับรวมไปถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานจักรวาลจะเปิดเผยความลับอะไรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูได้ล่วงรู้กันบ้างเรามารับชมรับฟังคำพยากรณ์พร้อมกันได้เลยครับก่อนอื่นครับผมขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีเทพพรหมเทวดาบารมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมานะครับขอบารมีปู่ฤาษีทั้ง108ตนมีปู่ฤาษีพรหมนารอดปู่ฤาษีตาไฟเป็นประธานขอบารมีปู่พญาพิเภกโหราจารย์ได้เมตตามาประสิทธิวิชาในการเปิดไพ่พยากรณ์ครั้งนี้ขอให้ถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิดครับ ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับทุกท่านในการสับไพ่แล้วก็อธิษฐานนะครับแล้วก็เราจะเปิดไพ่กันทั้งหมด12ใบตามเรือนภพของโหราศาสตร์นะครับหลังจากนั้นก็จะมาขยายเรื่องการงานการเงินความรักโดยการเปิดไพ่อีก3ใบขยายเรื่องราวนั่นเองเนาะวันนี้นะครับวันที่ผมเปิดไพ่นะครับตรงกับวันอังคารกำลังของดาวพระอังคารก็คือ8นะครับขออนุญาตสับไพ่8ครั้งเนาะ เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนในการตัดไพ่นะครับขอไพ่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เปิดเผยความลับนะครับเกี่ยวกับการงานการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้ชาวลัคนาราศีธนูได้รับรู้รับทราบนะครับถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิดนะ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตสุ่มหยิบไพ่ทั้งหมด12 ใบนะครับผมใบแรกครับเป็นตำแหน่งตนุตัวตนนะครับตำแหน่งที่2คือกระดุมพระการเงินตำแหน่งที่3คือสหัชชะนะครับหมายถึงเพื่อนนะครับการเข้าสังคมการพบปะผู้คนหมู่มากต่อไปตำแหน่งพันธุคือผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวเกี่ยวกับบ้านนะครับต่อไปตำแหน่งปุตตะคือบริวารตำแหน่งของลูกน้องนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราต่อไปตำแหน่งอริอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งสิ่งไม่ดีนะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อไปคือปัตตนิปัตตนิคือหุ้นส่วนหุ้นส่วนชีวิตคือคู่ครองหุ้นส่วนการทำงานก็คือคนที่มาร่วมหุ้นด้วยกับเราต่อไปตำแหน่งมรณะนะครับคือเกี่ยวกับเรื่องแดนไกลนะครับหรือว่าการสูญเสีย สิ่งที่พลัดพรากนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นตำแหน่งสุภะสุภะคือความสำเร็จชื่อเสียงความดีสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะครับต่อไปเป็นตำแหน่งกัมมะคืองานนะครับต่อไปลาภะลาภะคือโชคลาภเงินพิเศษนะครับอยู่นอกเหนือจากรายได้เงินประจำสิ่งที่ได้มาแบบฟุกๆเงินก้อนใหญ่นะครับสุดท้ายเป็นตำแหน่งวินาศวินาศสิ่งที่มันเสียหายนะครับมีความรุนแรงมากกว่าความเป็นมรณะนั่นเองครบแล้วทั้งหมด12ใบ12เรื่องราวด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตรวบไพ่ก่อนละกันนะครับ เรามาดูกันนะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับไพ่จะบอกอะไรความลับอะไรให้ชาวราศีธนูได้รับรู้รับทราบกันบ้างตำแหน่งที่1เป็นตำแหน่งตนุตัวตนนะครับทแดนนะครับเป็นไพ่นะครับ1ถ้วยครับชาวลัคนาราศีธนูกำลังจะมีงานมีความสำเร็จบางอย่างเข้ามาแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักจะมีเรื่องของความรักเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปขยายไพ่เรื่องของความรักแต่เนื่องจากเป็นไพ่หนึ่งถ้วยครับแน่นอนว่าเรื่องความสำเร็จสิ่งดีงามต่างๆกำลังจะมุ่งกำลังจะพุ่งเข้ามาหาชาวลัคนาราศีธนูนะครับแล้วก็นะครับนกพิราบหมายถึงความสติปัญญาความบริสุทธิ์ความเฉลียวฉลาดนะครับชาวลัคนาราศีธนูพื้นฐานดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะครับตำแหน่งตัวแรกคือตำแหน่งตนุครับต่อไปเป็นตำแหน่งที่2นะครับก็คือตำแหน่งกระดุมพระกระดุมพระคือการเงินนะครับสถานการณ์การเงินเป็นอย่างไรเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีรายได้ดีๆเข้ามาบ้างไหมเอ่ยอุ๊ยนะครับเป็น5ถ้วยชาวลัคนาราศีธนู5ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์มีปัญหาด้านการเงินมีความเครียดเกี่ยวกับด้านการเงินอยู่นะครับเรียกว่าหาเนี่ยเห็นไหมนะครับรายรับเข้ามาก็มีแต่รายจ่ายเนี่ยเหมือนกับเยอะกว่าเรียกว่ามีเงินเข้ามาก็ต้องไหลออกไปนะครับอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะต้องมีการบริหารจัดการวางแผนเรื่องการเงินดีๆเดี๋ยวเราค่อยมาขยายกันในเรื่องของ3ใบนะครับต่อไปเป็นตำแหน่งนะครับสหัสชาที่หมายถึงเพื่อนการเข้าสังคมการพบปะผู้คนหมู่มากนะครับ นะครับเป็นไพ่ฤาษีครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสจะมีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่เนาะนะครับอาจจะมีกัลยาณมิตรมีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมด้วยมาช่วยงานนะครับหรือว่ามีโอกาสได้ชวนกันไปถือศีลไปทำบุญนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ที่แน่ๆนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเพื่อนก็อาจจะมีเรื่องของ คนที่มีตำแหน่งนะหรือว่ามีอายุมากกว่านะครับจะเข้ามานะครับในช่วงนี้เนาะอาจจะมาช่วยงานหรือมาทำอะไรบางอย่างอาจจะให้คำแนะนำซึ่งนะครับเขาถือไม้เท้าไม่ถึงงานนะครับโคมไฟไม่ถึงแสงสว่างท่านจะได้รับคำปรึกษาที่ดีนะครับมีที่ปรึกษาที่ดีที่คอยช่วยให้คำแนะนำชาวลัคนาราศีธนูหากมีปัญหาอะไรนะช่วงนี้เข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่จะดีแล้วก็หาโอกาสไปถือศีลนะครับปฏิบัติธรรมด้วยนะ ต่อไปนะครับเป็นตำแหน่งเรือนภพพันธุพันธุหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่บ้านคนในครอบครัวเกี่ยวกับอสังหาด้วยนะครับเป็นตำแหน่งนะครับอะไรเอ่ย2เหรียญเป็นเห็นไหมนะครับคนนี้นะครับเหมือนโจ๊กเกอร์เลยเนาะนะครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินนะครับเรื่องการเงินอย่างที่บอกว่าก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แหละนะครับท่านจะอาจจะมีโชคนะครับแต่ว่าโชคเนี่ยมันได้มาแล้วเหมือนกับอาจจะต้องเอามาบริหารจัดการวางแผนดีๆนะครับก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ เรื่องการเงินยังไม่ได้แบบปลดล็อกหรือว่าผ่อนคลายซะทีเดียวนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการจะขายบ้านขายรถนะครับทำเกี่ยวกับด้านอสังหาพวกนี้นะครับถามว่าได้ไหมก็มีโอกาสได้แต่อาจจะถูกกดราคาหรืออาจจะได้ราคาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต่อไปเป็นตำแหน่งเรือนภพนะครับปุตตะปุตตะคือบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรานะครับเป็นควีนถือถ้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องของบริวารเพศหญิงนะครับมาช่วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือว่านะครับในเรื่องของความรักก็ถือว่ามีโอกาสดีนะครับจะได้คนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาเพราะว่าอะไรเพราะเป็นถือถ้วยไงก็เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จความรักและไปอยู่ปุตตะปุตตะเนี่ยหมายถึงการได้ริเริ่มต้นหรือเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะครับก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้เข้ามาหรือท่านอาจจะได้รับข่าวดีความสำเร็จที่มาจากบริวารลูกน้องก็ได้เช่นเดียวกันแต่จะเป็นเพศหญิงนะจะมีบริวารเพศหญิงเข้ามานะครับช่วยท่านหรือว่าให้คำแนะนำนะครับให้ความสำเร็จท่านบางอย่างนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของเรือนภพอริอริคืออุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งสิ่งที่มันไม่ดีเนาะคอยขัดขวางนะครับ นะครับในเดือนนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะให้ไปทำบุญนิดนึงแล้วกันนะครับศัตรูนะครับบางทีเนี่ย นะครับไพ่ใบนี้เป็นเหมือนเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของวัฏจักรเนาะนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรนะครับเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วแหละเนาะนะครับก็อยากให้นะครับหาโอกาสไปทำบุญนะครับสุนทานกันนิดนึงนะครับแล้วก็ เนื่องจากมันเป็นตำแหน่งอาริเนาะหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับนะยังไงก็ระมัดระวังดีๆแล้วกันนะครับศัตรูเนี่ยถามว่ามีกำลังไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่อนข้างมีกำลังเหนือเราด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือมันเหมือนเป็นเรื่องของบาปมันเหมือนเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะครับที่จะคอยขัดขวางชาวราศีธนูในช่วงนี้อยู่นั่นเองนะครับต่อไปเป็นตำแหน่งเรือนภพนะครับปัตตนิหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนนะครับเพศตรงข้ามหุ้นส่วนชีวิตก็คือแฟนคู่ครองหุ้นส่วนการทำงานก็คือหุ้นส่วนนะครับการทำงานแต่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน2คนนะครับอุ๊ยนะครับในเรื่องของเรือนภพความรักนะถ้าผมมองว่าในเรื่องคนโสดนะครับมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่หนึ่งไม้เท้านะครับความรักดีมีอาจจะได้ มาในรูปแบบของที่ทำงานร่วมกันนะครับหรือว่าใครที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสจะได้หุ้นส่วนใหม่หรือได้ร่วมลงทุนทำธุรกิจอะไรกับแฟนคู่ครองจะดีมากเลยนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับในเรื่องงานจะมีงานมาจากคู่ครองมาจากเพศตรงข้ามนะครับนะครับทำงานแบบมีหุ้นส่วนนี่ดีมากปังมากเลยนะครับต่อไปเป็นเรือนภพมรณะมรณะหมายถึงแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่สูญเสียการเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าในเรื่องของสุขภาพให้ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับหรือว่ามีโอกาสได้เห็นไหมนะครับมีสิงโตอาจจะมีเรื่องของการได้เดินทางไกลนะครับไปหาความสำเร็จแสวงหาความสำเร็จในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะครับแต่หลักๆเลยเป็นไพ่ผู้หญิงนะครับผมก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะครับอาจจะเจ็บป่วยนะครับในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นเรือนภพมรณะหรืออาจจะมีนะครับผู้หญิงนะเป็นเพศหญิงที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลอาจจะนำอะไรครับนำความสำเร็จนะครับบางอย่างมาสู่ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ถือว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างโดดเด่นผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการพาความสำเร็จนะครับมาสู่ชาวลัคนาราศีธนูและที่สำคัญเขาควบคุมอะไรครับควบคุมสิงโตสิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายเป็นเจ้าป่าเขาจะนำสิ่งดีๆมาสู่ชาวราศีธนูแต่เขาจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับเนาะนะครับยังไงผมเชื่อว่าไพ่ใบนี้ผมว่าส่งผลในด้านดีนะครับในด้านดี ต่อไปเป็นเรือนภพสุภะสุภะคือความสำเร็จสิ่งดีงามนะครับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาอุ๊ยนะครับนะครับมันเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จแต่ว่ามันเป็นไพ่9ดาบเนาะนะครับผมว่าช่วงนี้นะครับมีคนจ้องจะทำลายชื่อเสียงชาวลัคนาราศีธนูอยู่นะครับมีโอกาสเสื่อมเสียเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะนะครับมีเรื่องต้องคิดเยอะคิดมากมีเรื่องปวดหัวระวังสุขภาพระวังเกี่ยวกับความคิดนะครับ ต้องระวังเกี่ยวกับการกดดันนะครับในเรื่องความสำเร็จอยากจะสำเร็จแหละแต่อาจจะกดดันตนเองมากจนเกินไปจนปวดหัวเป็นไมเกรนระวังเสียสุขภาพในช่วงนี้นะครับมีปัญหาอะไรต้องพยายามเนาะนะครับเนี่ยไพ่เรือนศาสตร์ช้าเป็นไพ่ฤาษีนะครับปรึกษาเพื่อนคนใกล้ตัวดูซินะครับปัญหาที่ดูเหมือนแก้ไม่ออกอะไรต่างๆนะครับเขาอาจจะแนะนำเราก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นถ้าเป็นเรื่องงานก็ต้องเข้าทาง แฟนนะครับหรือว่าเพศตรงข้ามจะนำความสำเร็จมาให้แต่ว่าอย่าเก็บความเครียดไว้ที่ตัวเองเนาะนะครับพยายามอย่าเครียดอย่าคิดเยอะนะครับให้กำลังใจต่อไปเป็นเรือนภพกรรมะคือเรือนการงาน งานเป็นยังไงบ้างอุ้ยเป็น The World โอ้โหนะครับมีโอกาสจะโด่งดังนะมีงานใหญ่นะครับงานที่ท่านทำเนี่ยมีโอกาสจะสำเร็จนะครับบวกกับเรือนมรณะเห็นไหมว่ามีดาวมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่นะครับอาจจะได้รับความสำเร็จนะครับในเรื่องงานที่มาจากเพศหญิงนะครับหรือว่าเป็นเพศหญิงที่มาจากแดนไกลอย่างที่บอกแหละเพราะ The World มันคือระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นในตำแหน่งของไพ่การงานก็ถือว่าจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาหรือว่างานที่ทำอยู่เนี่ยสำเร็จแน่นอนใครต้องการจะสมัครงานหางานใหม่นะครับมีโอกาสได้งานแต่ว่าลองเข้าบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับต่างประเทศหรือเกี่ยวกับงานออนไลน์ดูนะครับ อาจจะถูกโฉลกทำได้ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะฉะนั้นงานของท่านมีโอกาสต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องการจะขยับขยายธุรกิจการงานนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาดีมากเลยนะครับต่อไปอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาขยาย3ใบเนาะสุดท้ายยังไม่สุดท้ายสิเป็นเรือนภพลาภะลาภะคือโชคลาภนะครับเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่เงินที่ได้มาแบบฟลุกๆนะครับเป็นไพ่อุ้ยนะครับไพ่ใบนี้เป็นนะครับโอ้โหถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับถ้าพูดในภาษาหมอดูก็เป็นไพ่แม่หมอนะครับมีทั้งลูกแก้วสติปัญญามีคาถานะครับนั่งอยู่บนบัลลังก์มีโล่ป้องกันนะครับในเรือนภพโชคลาภเนี่ยนะครับผมมองว่าจะมีโชคอย่างที่บอกเนาะมาจากเพศหญิงนะครับมาจากสตรีเพศหญิงนะครับแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นเพศหญิงก็เปรียบเสมือนเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์มีความรู้สติปัญญาดีนะครับพร้อมที่จะลงทุนทำอะไรก็เหมือนจะสำเร็จมีโอกาสจะได้โชคจากงานที่ทำนะครับหรือว่าอาจจะมีหุ้นส่วนที่เป็นเพศหญิงเข้ามาแล้วก็ช่วยกันนะครับในเรื่องการทำงานซึ่งค่อนข้างดีไพ่ใบนี้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จที่นะครับเปี่ยมล้นด้วยสติปัญญามีทั้งโล่ป้องกันมีทั้งลูกแก้วมีทั้งคาถานะครับคาถากายสิทธิ์นะครับสามารถที่จะทำอะไรก็นะครับมีโอกาสจะสำเร็จได้นะครับสวมมงกุฎเป็นราชินีอีกนะไพ่ใบนี้ถือว่าดีครับนะฮะในเรื่องโชคลาภเตรียมรับโชคก้อนใหญ่แต่จะเป็นโชคที่มาจากเพศหญิงนะครับต่อไปเรือนภพสุดท้ายเป็นเรือนภพวินาศนะครับวินาศอุ้ยนะครับเป็น justice นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะนะครับเรือนภพอริเนี่ยนะครับเป็นไพ่นี้ขึ้นมาแล้วก็นี่เป็นไพ่วินาศนะครับแล้วก็ เรือนภพ มรณะเนี่ยก็เป็นไพ่ อันนี้ขึ้นมาเนาะ ผมมองว่านะครับถ้ามาเทียบกันนะครับเดี๋ยวนะ อันนี้อริอันนี้อรินะครับอันนี้มรณะตรงกลางนี่มรณะตอนนี้เป็นไพ่วินาศนะครับ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ชาวราศี ธนูเนี่ยต้องระวังก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะครับเขากำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมนะครับเรื่องการเงินอาจจะมาจากเพศหญิงจริงเรื่องงานเรื่องเงินแต่ก็จะมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่ท่านอาจจะเขาเรียกว่านะครับเป็นเรื่องของอดีตชาติเนาะนะครับเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะตามเรามาเห็นว่าดวงเรากำลังดีเขาอาจกำลังจะมาถามทวงถามความยุติธรรมบางอย่างกับเราด้วยนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเนี่ยมีหัวใจมีเรื่องขนนกนะครับก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนรักในอดีตชาติอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันทำบุญอุทิศบุญให้กับเขาแล้วกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาในตำแหน่งวินาศหมายถึงว่าเขากำลังรอคอยความยุติธรรมอะไรบางอย่างกับชาวลัคนาราศีธนูอยู่นะให้นะครับไปทำบุญนะครับให้กับเขาด้วยเช่นเดียวกันแล้วจะดีขึ้นทุกอย่างจะสำเร็จขึ้นนะครับก็มองโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะครับในเรื่องงานก็ถือว่าได้ไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ The World เป็นไพ่ใหญ่นะครับมีโอกาสสำเร็จโด่งดังนะครับในตำแหน่ง การเงินนะครับการเงินกระดุมพระนะครับแต่ว่าการเงินเนี่ยอาจจะต้องเครียดหน่อยมีการหมุนเงินนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยนะครับก็จะมีโชคนะครับที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่พอได้หมุนเงินอยู่บ้างนะครับต้องการขายที่ขายทางก็อาจจะขายได้แหละแต่อาจจะไม่เป็นดั่งใจนะครับได้มาก็ต้องมีการจ่ายมีการหมุนเงินนั่นเองเนาะอ่ะขอขยายนิดนึงละกันนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับว่า3ใบเนาะนะครับเดี๋ยวผมขอกรีดไพ่นิดนึง นะครับอันดับแรกครับสิ่งที่อยากจะนะครับขยายเรื่องราวนะครับให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็คือในเรื่องการเงินทำไมมันเครียดจังเลยเดือนนี้นะครับเป็นเดือนแห่งความรัก นะครับทำไมมันเครียดอย่างนี้เนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นใบที่1นะครับใบที่2นะครับต่อไปใบที่3นะครับ นะครับปัญหาความเครียดเครียดจากอะไรอุ๊ยกลับหัวอีกแล้วนะครับ8ดาบอุ้ยนะครับทำไมเอ่ยเหมือนเขาปิดหูปิดตาแต่มันมีเงินมานะเริ่มแรกเนี่ยเครียดครับเหมือนกับเห็นไหมเจ้ากรรมนายเวรปิดหูปิดตาเรานะครับ สุดท้ายนะครับก็ได้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับถ้าจะขยายนะครับในเริ่มแรกนะครับอาจจะเป็นนะครับสืบเนื่องมาจากตั้งแต่เดือนมกราคมละนะครับมันเหมือนกับมีหนี้สินมีปัญหาการเงินล้อมหน้าล้อมหลังถูกปิดหูปิดตาไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงดีนะครับมันเลยเกิดความเครียดมากแต่สุดท้ายแล้วนะครับท่านจะมีเงินเข้ามา นะครับเป็นถึง10เหรียญนะแต่ว่ารอเวลากันนิดนึงนะครับและสุดท้ายก็ถือว่านะครับท่านจะมีเรื่องของความสำเร็จมีโอกาสจะมีคนมาหยิบยื่นนะครับมาให้คำแนะนำช่วยเหลือชาวลัคนาราศีธนูได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็ให้กำลังใจแล้วกันไพ่ใบนี้ขึ้นมามันก็เครียดแหละ2ใบแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งเริ่มแรกไงใบที่1เริ่มแรกต่อไปในท่ามกลางก็ถือว่าดีและในบ้านปลายก็ถือว่าดีมากเช่นเดียวกันนะครับยังไงหาโอกาสไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรหน่อยนะครับเพราะว่าดูลักษณะเนี่ยถ้าสังเกตนะจะขึ้นไพ่ผู้หญิงเยอะมากนะครับเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเพศหญิงเนาะนะครับหรือว่าเจ้านายถ้าเกิดทำงานหรือว่าคนใกล้ตัวให้ระวังเพศหญิงดีๆแล้วกันนะครับในเดือนนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับที่เรือนพันธุเนาะเข้าทางผู้ใหญ่คนในครอบครัวจะให้การช่วยเหลือท่านนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตำแหน่งต่อไปเนาะตำแหน่ง ไม่ใช่ตำแหน่งเรื่องราวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเอาอะไรก่อนดี ปัตตานีละกันเรื่องของความรักนะครับความรักไพ่งานขึ้นมาด้วยนะครับถ้าผมมองนะครับในเรื่องคนโสดเนี่ยนะครับมีโอกาสจะได้เจอกันโดยผ่านการทำงานหรือได้ทำงานร่วมกันแล้วก็มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ความใกล้ชิดกันมากขึ้นส่วนสำหรับใครที่แต่งงานอยู่แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมลงทุนมีหุ้นส่วนที่ดีเข้ามานะทีนี้ขออนุญาตจับไพ่3ใบ2ครั้งนะครับแบ่งกันระหว่างคนโสดและคนไม่โสดอันดับแรกครับขอ คำพยากรณ์คำทำนายนะครับของคนที่แต่งงานคนที่ไม่โสดนะครับ3ใบเนาะเป็นอย่างไรบ้างครับในเรื่องความรักเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับใบที่1ครับอุ้ยเห็นไหมเงินมาแล้วนะครับมาจากหุ้นส่วนมาจากแฟนจะรวยเพราะแฟนนี่เองเห็นไหมเป็นอัศวินถือดาบนะครับมีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนด้วยนะครับความสำเร็จมีโลมาเงินโลมาทองเห็นไหมนะครับสุดท้ายชาวลัคนาราศีธนูนะครับจะได้อะไรครับจะได้เงินนะครับมาจากการทำงานนะครับเห็นไหมประตูเปิดแล้วนะโชคลาภเปิดแล้วโอ้โหนะครับมาจากไหนมาจากแฟนคู่ครองนะครับแล้วก็สถานการณ์ช่วงนี้ก็เปรียบเสมือนมีแรงบันดาลใจมีแรงฮึดในการสู้งานนะครับเรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นเหมือนอัศวินขี่ม้าถือดาบพร้อมที่จะลุยแล้วนะครับม้าเนี่ยเห็นไหมกำลังวิ่งเลยเพราะฉะนั้นต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับในธุรกิจงานที่ทำด้วยกันและสุดท้ายบทสรุปครับท่านจะได้เจอหุ้นส่วนที่ดีมีการแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ดีนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็จะหวาน happy หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของคู่ครองนะหรืออาจจะมีได้เจอหุ้นส่วนที่ดีนะครับจะได้ทั้งเงินนะครับได้ทั้งทองนะโอ้ยถ้วยเงินถ้วยทองนะครับโลมาเงินโลมาทองถือว่าดีครับนะฮะในเรื่องของความรักการเงินมาจากคู่ครองนี่เองนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วต่อไปแล้วคนโสดล่ะคนโสดเป็นยังไงบ้างขอ3ใบขยายหน่อยเร็วนะครับ ใบที่1ครับ ใบที่2ใบที่3นะครับคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ2567นะครับเดือนนี้เป็นเดือนความรักความรักเป็นยังไงนะครับอุ้ยนะครับวุ่นวายอยู่กับการทำงานเกินไปหรือเปล่าชาวราศีธนูลืมดูอะไรหรือเปล่านะครับขยันนะครับเกี่ยวกับการหาเงินขมักเขม้นนะครับแล้วก็เป็น8ถ้วยนะครับทั้งไม้เท้าทั้งเงินนะครับทั้งถ้วยถือว่านะครับในเดือนนี้ผมว่าคนโสดนะก็เรื่องความรักก็ค่อนข้างดีแหละแต่ว่าอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของงานซะเยอะมากนะครับแล้วก็เห็นไหมงานอยู่บนหลังเหมือนกันต้องแบกรับภาระงานต่างๆนะครับก็ถือว่างานดีนะครับแล้วก็ในเรื่องการเงินก็ถือว่าเหมือนเขากำลังจะเตรียมผลิตเงินเหมือนเป็นช่วงขาขึ้นนะครับกำลังเร่งนะครับในการผลิตเงินหาเงินอยู่เห็นไหมถักเงินแล้วก็นะครับ8เหรียญแล้วนะครับ8เหรียญแล้วนะครับอาจจะสู้นะครับอันนี้ไม่ได้นะไพ่นี้เขาไพ่ใหญ่กว่านะครับแต่ว่าก็จะมีเข้ามานะครับสุดท้ายแล้วนะครับท่านก็อาจจะหันหลังให้กับนะครับ เหมือนท่านกำลังแสวงหาความสำเร็จให้กับตนเองกระหายความสำเร็จนะครับจนลืมมองดูเนาะกำลังมองไปที่อนาคตข้างหน้านะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถามว่าความรักดีไหมความรักดีแหละแต่ว่าหลายท่านก็นะครับโดยภาพรวมเนาะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นภาพรวมสำหรับชาวราศีธนูก็อาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการแสวงหาความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินซะมากกว่าในเดือนนี้นะครับยังไงผมให้กำลังใจนะการเงินถือว่านะครับค่อนข้างเครียดแต่ว่าความรักเนี่ยดีการเงินเนี่ยมาจากเรื่องของความรักเรื่องของคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนในการทำงานนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเกี่ยวกับไพ่ความรักเนาะจะมีหุ้นส่วนเข้ามาคนโสดก็จะมีโอกาสจะได้งานนะครับมีงานเข้ามาเยอะนะครับมีหุ้นส่วนที่ดีมีคนมาช่วยนั่นเองนะครับต่อไปเป็นเรื่องการงานนะครับเรื่องงานจริงๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่งานเนี่ยเด่นมากเลยขึ้น The World นะครับ The World เห็นไหมนะครับโด่งดังมีชื่อเสียงงานต่างประเทศงานออนไลน์ดีมากอ่ะขอขยาย3ใบครับเกี่ยวกับเรื่องงานให้กับชาวลัคนาราศีธนูหน่อยเร็วนะครับใบที่1ครับเกิดอะไรขึ้นอ้าวทำไมขึ้นมา4ดาบล่ะนะครับนะเหมือนกับกำลังช่างคิดพิจารณาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับกำลังรอจังหวะอะไรอยู่หรอนะครับนะไม่มั่นใจอะไรหรือเปล่านะครับดาบอีกแล้วนะครับนะครับสุดท้ายเป็นไม้นะครับก็ถือว่านะครับในเริ่มต้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับการที่เราจะทำงานใหญ่หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมันต้องมีการค่อยๆคิดนะครับค่อยๆทำสี่ดาบเนาะนะครับก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดหรือว่าอาจจะยังหาทางออกแนวทางนะครับกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะออกทางไหนดีจะทำอะไรดีนะครับก็เหมือนเห็นไหมคนกำลังนั่งสมาธิกำลังพินิจพิจารณารอจังหวะที่ดีนะครับสุดท้ายแล้วนะครับหนึ่งดาบขึ้นมาก็ถือว่าเห็นไหมสวมมงกุฎนะครับมันมีนะครับมันมีความสำเร็จแต่ท่านต้องรอจังหวะแล้วก็มุ่งทะยานไปนะครับแล้วก็จะมีงานนะครับพอท่านทำแล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรดีๆต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะงานก็จะมีงานให้ทำเนี่ยเยอะมากนะครับ6ไม้เท้าเนี่ยงานประมาณ6ชิ้น6อย่างแหละนะครับที่ชาวลัคนาราศีธนูต้องพินิจพิจารณาที่จะต้องทำนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะในเรื่องงานมีเข้ามาครับ มีเข้ามานะครับใครต้องการสมัครงานหางานใหม่ไพ่3ใบขึ้นมาเนี่ยได้แน่นอนแต่ว่าในเริ่มแรกเนี่ยนะครับก็อาจจะกำลังนะครับมองดูนะครับมองจังหวะกำลังคิดอยู่นะครับหาทางอยู่นั่นเองเนาะนะครับก็ถือว่าโดยสรุปค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็เรื่องความรักการเงินเนี่ยอาจจะกลางๆนะครับแต่ว่าจะมาจากในเรื่องของคู่ของคนรักมากกว่าโชคลาภจะมาจากตรงนั้นเนาะนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนท้ายวันนี้นะครับยังไงก่อนจากกันก็อยากจะขอกำลังใจทุกท่านนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์กดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์ให้กับช่องของเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ